สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ First Sealant เช่นเคยนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ โมค่ะ เป็นสมาชิกของครอบครัว First Sealant นะคะ หลังจากที่เราไปเจอกับ Sealant ตัวอื่นๆนะคะ อี พี ที่แล้วก็จะเป็น เอ็ม เอส สองพัน วันนี้เรามานำเสนอในส่วนของ พี ยู สองพัน นะคะ พี ยู Hybrid สองพัน ซึ่งเป็นพระเอกของบริษัทเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ พี ยู สองพัน นะคะ โมค่อนข้างมั่นใจว่าพี่ๆช่างหรือว่าบรรดาลูกค้านะคะ อาจจะทราบคุณลักษณะบางส่วนไปบ้างแล้ว แต่ยังไงก็ขออนุญาตแนะนำนะคะว่า option เขามีอะไรบ้างแอปพลิเคชันสามารถใช้กับได้อะไรได้กับอะไรบ้างนะคะ ตัว พี ยู หรือว่า Polyurethane นะคะ เป็นเคมีที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะคะ ยับยั้งการเชื้อรา การเกิดสนิม ยึดเกาะ ยึดการยึดติดเกาะได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะ รับแรงสั่นสะเทือนของโครงสร้างต่างๆนะคะ แล้วก็ สามารถกันซึมกันรั่วได้ดีค่ะ ตัวนี้นะคะที่สำคัญไม่เกิดฟองอากาศ ไม่ยุบตัวนะคะ แล้วก็ไม่คายคราบน้ำมัน ที่สำคัญทางเราได้มีการผสมผสานของเคมีคอลนะคะ ให้ สามารถกันความชื้นได้ด้วย ยิงผ่านความชื้นได้ด้วยนะคะ มาดูนะคะว่างานที่เหมาะสมของเขาเป็นอะไรนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับงานก่อสร้างบ้านเรือนทั่วๆไปนะคะ คอนโดตึกสูง ยิงได้ทั้งภายในภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น factory กลุ่มงานของโรงพยาบาลนะคะ ในส่วนร่องจอยที่ต้องต้องยิงหรือว่าซีลเข้าไปนะคะ ก็จะเหมาะกับวัสดุยาแนวเกือบทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ร่องจอยของแผ่น precast นะคะ สังเกตนะคะ ร่องจอยของแผ่น precast หรือว่าช่วงอลูมิเนียมกับอลูมิเนียม หรือว่าจะเป็นอลูมิเนียมกับปูนนะคะ แล้วก็วัสดุพวกหินอ่อนนะคะ พวกแผ่นพาเนล พวกสแตนเลสนะคะ แล้วก็วีว่าบอร์ด ก็คือโดยภาพรวมก็คือใช้ได้เกือบทุกวัสดุยาแนวนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ทน ยู วี ได้ถึง ห้า ปีค่ะ ทางเรามี warranty ให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สเปคของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ performance ได้ดีสเปคค่อนข้างสูงนะคะ movement บวกลบอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ skin time นะคะ หลังจากซีลเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณ สี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นผิวก็แห้งนะคะ สามารถแห้งทั้งตัวก็ประมาณ เจ็ด วัน หลังจากนั้นทาสีทับได้ skim ผิวทับได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ คุณภาพต่างๆที่โมได้นำเสนอมาคุณสมบัติทั้งทั้งเหล่าทั้งมวลเหล่านี้นะคะ ทางเรา warranty ด้วยมาตรฐานของ สี่เก้าสองศูนย์ จาก ที ยู วี นะคะ